สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปอแก้วสกุลบัวแก้วค่ะ
ดิฉันนางสาวปันทิตาสินทุเดชค่ะ พวกเรามาจากฐานการเรียนรู้ที่ 3 ฐานการเรียนรู้เพชรบูรณ์เมืองอยู่สบาย สุขภาพกายแข็งแรงค่ะ
ค่ะสำหรับการเต้นลีลาจังหวะบิกินนะคะ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ 1. รู้วิธีการออกกำลังกายด้วยกิจกรรมลีลาได้อย่างถูกต้องค่ะ 2. รู้ประโยชน์ของการออกกำลังกายด้วยกิจกรรมลีลาค่ะ และสามารถเต้นลีลาจังหวะบิกินได้อย่างถูกต้องตามขั้นตอนค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราจะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการเต้นลีลาจังหวะบิกินนะคะ แต่ก่อนที่เราจะรับชมเนี่ยขอแจ้งให้ทราบถึงความรู้การเต้นลีลาก่อนนะคะ โดยเราจะมีทั้งหมด 2 เงื่อนไขด้วยกันค่ะ เงื่อนไขแรกนะคะก็คือเงื่อนไขความรู้ค่ะ โดยเราจะมีความรู้เกี่ยวกับสรีระร่างกาย การยืนนะคะ การเขม่าท้องล็อกไหล่ค่ะ แล้วก็เพื่อเสริมสร้างนะคะบุคลิกภาพร่างกายให้สวยงามค่ะ โดยเราจะมีทั้งหมด 6 ท่าด้วยกันนะคะ 3 ท่าแรกก็คือ Basic Walk ค่ะ ท่าแรกนะคะคือย่ำอยู่กับที่ค่ะ ผู้ชายนะคะเริ่มที่เท้าซ้าย ผู้หญิงเริ่มที่เท้าขวาทำทั้งหมด 4 ครั้ง โดยนับจังหวะเป็น 1 2 3 แตะค่ะ ท่าต่อไปนะคะคือก้าวไปด้านข้างค่ะทำทั้งหมด 4 ครั้งเหมือนกันค่ะ โดยนับจังหวะเป็น 1 2 3 แตะค่ะ ท่าสุดท้ายของ Basic Walk นะคะ ผู้ชายก้าวไปด้านหน้า ผู้หญิงเดินถอยหลังค่ะ โดยนับจังหวะเป็น 1 2 3 แตะค่ะ ต่อไปนะคะคือ under arm ค่ะ ผู้ชายนะคะจะเดิน Basic Walk ทั้งหมด 3 ก้าวนะคะ แล้วก็ยกแขนให้ผู้หญิงหมุน ผู้หญิงก็จะหมุน 1 รอบค่ะ โดยนับจังหวะเป็น 1 2 3 แตะค่ะ ต่อไปคือนิวยอร์กนะคะ ผู้ชายและผู้หญิงนะคะจะเอาเท้าไขว้ไปด้านหน้าค่ะ โดยนับจังหวะเป็น 1 2 3 แตะค่ะ และท่าสุดท้ายนะคะก็คือ hand to hand ค่ะ จะเอาเท้านะคะไขว้ไปด้านหลังค่ะ โดยนับจังหวะเป็น 1 2 3 แตะค่ะ และต่อไปนะคะ อันที่ 2 ค่ะก็คือเงื่อนไขคุณธรรมค่ะ คือเราจะมีความอดทนและมีวินัยในการเต้นลีลาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น ขอเชิญทุกท่านนะคะ รับชมการเต้นลีลาค่ะ โดยนำหลักทางสายกลางไปสู่การปฏิบัติจริงค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับ หลักการสองหลักสามหลักการสองเงื่อนไขนะคะ นางสาวปอแก้วสกุลบัวแก้วก็ได้พูดขอถึง2เงื่อนไขไปแล้วนะคะดิฉันขอกล่าวถึง3หลักการค่ะ โดยหลักการแรกนะคะก็คือหลักการของความพอประมาณค่ะ คือการพอประมาณในการจับคู่เต้นและก็ความพอประมาณในการใช้เวลาฝึกซ้อมที่เหมาะสมค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเรามีความพอประมาณในการจับคู่เต้นซ้อมนะคะ จะทำให้เกิดความสวยงามของภาพที่เกิดขึ้น และก็ทำให้ดูน่าดูน่าชมนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหลักการที่2นะคะ หลักการของความมีเหตุผลค่ะ ก็คือการมีเหตุผลในการเลือกเพลงให้เข้ากับจังหวะที่เราเต้นนะคะ ซึ่งเราเนี่ยเต้น ลีลาศในจังหวะ begin นะคะ ควรใช้เพลงที่ไม่ช้าหรือไม่เร็วเกินไป เราจึงเลือกใช้เพลงพรหมลิขิตดังที่เราเปิดอยู่นี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเงื่อนไขหลักการที่ 3 ค่ะ ก็คือหลักการของความมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ ก็คือการวางแผนในการเต้นลีลาที่ถูกต้องตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็การนับจังหวะค่ะ เพื่อให้ไม่เกิดการคร่อมจังหวะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเกิดสมดุล 4 มิตินั่นเองค่ะ ในด้านที่1นะคะด้านวัตถุค่ะ เราจะเห็นได้ว่าผู้สาธิตทุกคนมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการเต้นลีลาศนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็น ด้านของสังคมค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเพื่อนเต้นได้พร้อมเพรียงถูกต้องสวยงามมากนะคะ ก็คือเพราะว่าพวกเราเนี่ยมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถเต้นได้อย่างพร้อมเพรียงนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นด้านของสิ่งแวดล้อมค่ะ การที่เรายิ้มแย้มมีความสนุกสนานจะส่งผลให้บรรยากาศโดยรอบเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีมากค่ะทำให้เรามีความสุขน่าดูน่าชมนะคะ กับการเต้นลีลาในครั้งนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นด้านสุดท้ายเนาะด้านวัฒนธรรมค่ะ ก็คือสิ่งที่เราเห็นในการเต้นลีลานี้นะคะ เราจะนำไปถ่ายทอดแก่เพื่อนพี่น้องในโรงเรียนเพชรพิทยาคมค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแลสุขภาพนะคะ โดยวิธีการออกกำลังกายด้วยกิจกรรมลีลานั่นเองค่ะ นี่จะเป็นวัฒนธรรมนะคะของหมวดพละศึกษาและสุขศึกษาของโรงเรียนพิทยาคมนั่นเองค่ะ ภายใต้สองศาสตร์ที่เราใช้นะคะ ศาสตร์แรกค่ะ คือศาสตร์พระราชานั่นเองค่ะ เราได้น้อมนำหลักการของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาประยุกต์ใช้กับการเต้นลีลานั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นศาสตร์ที่2นะคะศาสตร์สากลค่ะ คือการใช้วิชาสุขศึกษาในการเต้นลีลาศและก็วิชาดนตรีนะคะในการนับจังหวะนั่นเองค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะจะไปน้อมนำกับ พระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ ในด้านที่2นะคะก็คือการมีชีวิตที่มั่นคงค่ะ และก็มีคุณธรรมนะคะ เพราะว่าถ้าเรามี หลักการการเต้นลีลาที่ถูกต้องนะคะ จะทำให้เรามีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และก็มีคุณธรรมด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เราขอให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับการเต้นลีลาศค่ะ ขอบคุณค่ะ